สบายดีพี่น้องมื้อนี้หน่อไม้ของเฮามื้อนี้ไปหาโอ้เสือก็จะมาเปื้อนหยัง ได้ หน่อไม้หลายเติบอยู่พี่น้องก็คือหก หนึ่งตะกร้ากับ อันนี้บ่าวน้ำ นี่เด้พี่น้องหน่อไม้มื้อนี้ หลายหลายงามโพดโพมงมงแต่ง นี่ มีขวดน้ำสองอันบ่ได้ออก ไปหาหน่อไม้มาดองพี่น้องเบิ่ง คืออยู่ใกล้แท้กล้อง อือหือขอโทษขออภัยพี่น้อง นะมาแกะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะแยกเนาะแยกยังไง โอ้ มันหนัก บ้องมันเฮาสิต้ม ไว้ใจใส่ตำบักหุ่ง ส่วน อันนี้มันเฮาสิไว้ใส่ถุงพี่น้อง โอ้ หน่อไม้ไผ่ป่า อันนี้เป็นหน่อสุดท้าย ตอน ตอนที่ ตอนสิออกมา บ่าวน้ำเพิ่นไปอันซื้อหัวอาหารให้เป็ดไก่แล้วก็ซื้อแนวกินมาเลยพี่น้อง เฮา ไม่มีแนวกิน ไม่รู้จะกินอะไร แกะดองใส่ถุงไว้พี่น้อง ยามแลงจัง สบาย อยากกินเมื่อไหร่ก็ต้มกิน เจ็บมือนี่ อันนี้ก็อัน น้ำเกาะ อันนี้ก็น้ำเกาะของหัวเล็บเจ็บ ตัวนี้ก็เกาะอีกแต่น้ำ มีแต่แนว กำลังไปซื้อแนวอยู่แนวกิน เดี๋ยวเพิ่นก็มาเนาะพี่น้องแต่ว่าบรรยากาศมื้อนี้ก็ ฝนน่าจะตกพี่น้อง แรงๆนี่บ่เหลือแน่นอน เราดูจากอากาศแล้ว สภาพอากาศแล้วมัน น่าจะตกแหละ ดูดูแล้ว เจ็บมือ เสียงเป็ดเสียงไก่ บรรยากาศดีพี่น้องมื้อนี้อากาศเย็นสบายมากเลย แบบ เป็นตานอนเว้น <laughs> หากบ่ได้ไปไสดอกพี่น้องมื้อนี้น่าจะอยู่บ้าน เพราะว่าเดี๋ยวเราก็แกะหน่อไม้แล้วเราก็สิไป ใส่ถุงแล้วก็นึ่ง โอ้ฮะ แกะยากเลยเนาะพี่น้องเจ็บเจ็บนิ้วชี้ มันก็เลยแกะยาก เลือดยาวออกว่าซั่น มัน มันพอดีน้ำนะพอดีจวดใส่นั่นนี่แหละแบบพอดีไปกับเล็บเลยนะ มันโลเลือดไหลย่อยสะสะอุ้ย ปวดมุบๆเลยพี่น้องเอ้ย แลกกับหน่อไม้ แลกกับหน่อไม้ใหญ่ นี่ซุปตกมัดนี่ แม่นเบิด คงแน่ว่ามันนั่น แบบว่ามันอยู่คนละฝั่งกับอ่า อันนี้แม่พี่น้องมันอยู่คนละฝั่งกับอันฝั่งห้วยน่ะนะเลี้ยวไปหน่อไม้น่ะแดงสิลืออยู่เออ ก็ซ้ำสิต่อเอา ไปเดี๋ยวถอดเพิ่นมาก่อนพี่น้อง ก็สิได้หยังมาสู่กินแกะหน่อไม้นี่ล่ะ ถ้า เนาะ เดี๋ยวเราก็จะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ถุง แล้วก็ นึ่ง ไว้ใส่ตู้เย็นเนาะ ได้มาให้กิน
ปิ้งหมู อยากกินเฝอก็บ่ได้กิน
กินปิ้งหมูเลย
สบายดีจ้าทุกคน หน่อไม้ถุงนึงมีทันแล้ว
อยู่เขา
เฮ็ดที่เหลืออยู่
อยู่เขา
ไปซื้อหัวอาหารมา สี่ร้อยเจ็ดสิบบาท
มาด้วยพี่น้องกินข้าวเช้า
เปลือง
แต่ซ้ำเฮ้ยอย่าเปื้อน เกี่ยวอย่างนี้ น้ำพริก แมงดา ว้าว หมู โอ้ยแสบมือ
โอเค หาอย่างเราไม่มี มีแต่ปืน เพื่อนถ้วยหนออยู่ไหนถ้วยพระจ๊ะ ตู้เย็น
อืม เอาให้ตัวครับ ไม่ต้องอุ่นไม่ต้องเม็ดมาแล้วกินโลด เป็นวุ่นเลยเธอ ข้าม พัดเห็ดถั่ว อืมครับคุณปอ โอ้ยเจ็บมือเลย น้ำ
ก็ได้สองสามเติม
น้ำ
หนักหนามไข่
อืม
ซื้อปิ้งหมูมาแต่บ้านดูสิ
น้ำลิ้นเดี๋ยวพอ หิวแห้ง อืมกินบ่แสบบาดปะนะ
ก็มันคือสิตก
ไม่ใช่ออกนาจะบ่
สิดอกหน้าอีบ่มื้อนี้น่ะ
บ่ฟ้อง มืดคนป่านนี้ เอามืดอ้อม อันนี้ก็นำบ่ายโมงนี่มันก็ตก
ได้ออก อืม
อืม
ตองก็คือบิดชื่อเจ็บเลยวันนี้
ก็พอขึ้นบ่ แกงน้ำใหม่ผมก็ได้ครึ่งหนึง กินข้าวก่อนไปน้องหิวแฮง
ข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยง
ที่เรียกว่าสิแกงหน่อไม้บ่ทันเลยล่ะพี่น้อง ก็สิต้ม ก็สิแกง ให้บ่กินมื้อแลง อืม
ไก่คืออะไรอยู่วะ
อืม ไอ้ปูเต๊ะ อืม ไอ้ปูเต๊ะ
โอ้เขาเรามาเอาไอ้อาร์ต
อืม
ไก่สบาย
เราเจ้าละเราอยากได้
อืมมันไม่อยู่ อืม ต้องหาไก่เหนียวมาให้มัน
ไปเบิ่งเด้อไปเบิ่งเด้อ อืม มีของไก่หน่วยเป็นหลายตัว อืมเทียบเทียบเทียบ จังหน่อยวะ คันเอาไปไว้เฮือนบ่อ้วนมันสิบ่เสียบ่ อืม เรียบร้อย เรียบร้อย
แอบไก่หุง
หลักแล้ว
อีหยัง
เดี๋ยวเบิ่งไกลเหรอ
อืม มันมีกล้าไปข้างนั้นดอก ไอ้ผู้ใหญ่เตะหัวมัน
มันไกลหน่อยนี่ค่ะ
ไก่น้อยพี่ห้ามาคน
อืม เป็นตรงทางนะ อันนี้จะออกมา
อ๋อ อืม
โอ้ยแสบมือเลย
พูดกับรับน้อยก่อน
อะไร
ขอบคุณนะครับ ต้องกินของกิน
มันคือปิดบ่
อืม
คือปิด หาเห็ดบ่ ตกอีกแล้วไปนะพี่น้องคลิปนี้ก็เสียมลาพาจากในการกินข้าวไว้ซ้ำนี้ก่อนละกันเมื่อสู่ทุกคน
สบายดีเลย
พากันแกะหน่อไม้ นึ่งหน่อไม้ต้มหน่อไม้อยู่เฮือนนี่แหละพี่น้อง คันสิได้ออกหน้ากะกะจังว่าอีกที่หนึ่ง
น้องสามเลย
สภาพอากาศมันบ่คือแห้งค่ำแห้งตกเห็นบ่เมื่อวานนี่ โห มันมืดเลาะอยู่